สวัสดีค่ะ มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงเรื่องของจำนวนเต็มนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเต็มบ้างนะคะ เราไปดู การขยายความของการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะ เรายังคงอยู่กับเส้นจำนวนนะคะ ยังจำเส้นจำนวนได้ไหมคะนี่เส้นจำนวนเส้นนี้นะคะจำเส้นจำนวนได้ไหมคะว่าในเส้นจำนวนเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะคะ แน่นอนอย่างแรกเลยคือ0ใช่ไหมคะไปทางขวา ที่เริ่มจาก1เรียกว่าจำนวนเต็มบวกนะคะไปทางซ้ายที่เริ่มจาก0เรียกว่าจำนวนเต็มลบเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะไม่ลืมนะคะจะพบได้ว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือเนี่ยจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ นะคะจริงหรือเปล่านะคะ2กับ3เห็นไหมคะ2น้อยกว่า3และลบ4กับลบ1เคยบอกแล้วนะคะในคลิปที่แล้วนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะที่ครูบอกว่ายิ่งจำนวนติดลบมากเท่าไหร่ค่ายิ่งทำไมคะยิ่งน้อยเพราะฉะนั้นลบ4กับลบ1ตัวไหนจะมากกว่ากันคะแน่นอนต้องเป็นอะไรคะเป็นลบ1นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าลบ4น้อยกว่าลบ1นะคะเพราะว่าจำนวนเต็มลบในทุกจำนวนจะมีค่าน้อยกว่า0และจำนวนเต็มบวกทุกจำนวนเลยนะคะโอเคต่อไป เป็นการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะจะมีแนวคิดในการเปรียบเทียบอยู่4อย่างนะคะคือ1คือขั้นตอนแรกนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าจำนวนไหนคือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหรือว่า0นะคะนักเรียนต้องพิจารณาตัวนี้ก่อน2คือนักเรียนเขียนเส้นจำนวนแล้วนักเรียนจะต้องเอา0ไว้ทำไมคะไว้ตรงกลางนะคะยึด0ไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าไปทางขวามันเป็นอะไรคะเป็นบวกนะแล้วว่ามาทางซ้ายมันเป็นอะไรคะเป็นลบนะคะส่วนข้อ3คือถ้าไม่มี0ให้นักเรียนเขียนจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดไว้ทางขวานะคะส่วนข้อ4คือจำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยจะมีค่าที่น้อยที่สุดเลยนะคะยิ่งซ้ายสุดมากเท่าไหร่ยิ่งน้อยที่สุดนะคะโอเคต่อไปนะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบบ้างทีนี้เราจะเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะตัวอย่างคือให้นักเรียนหาจำนวนที่มากที่สุดและน้อยที่สุดจากโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะมีทั้งหมด2ข้อนะคะ แน่นอนการเรียงลำดับก็ต้องมาด้วยนะคะแต่เรามาดูก่อนว่าตัวไหนที่มีค่ามากที่สุดนะคะคือ 1,400 ถูกต้องไหมคะ ดูนะคะตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุดคือก็ต้องเป็นจำนวนเต็มลบอยู่แล้วยิ่งติดลบมากค่ายิ่งน้อยนะคะก็คือตัวนี้นะคะทีนี้เรามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยดูนะคะการเรียงลำดับจากมากไปน้อยคือก็ต้องเรียงเอามากที่สุดแล้วก็ไปหาน้อยสุดถูกต้องไหมคะตัวนี้ใช่ไหมคะมากที่สุดต่อไปคือตัวไหนคะตัวนี้ตัวที่3คือตัวนี้ติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยนะคะต่อไปข้อ2ก็ตัวมากที่สุดก็คือตัวไหนคะ เป็นค่าจำนวนเต็มลบหมดเลยนะคะในข้อ2ยิ่งติดลบ น้อยค่ายิ่งมากเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ มากที่สุดนะคะและตัวนี้คือ จำนวนติดลบมากค่าก็ยิ่งน้อยนะคะมาเรียงลำดับกันเลยนะคะเรียงลำดับก็คือจากอะไรคะจากมากไปน้อยใช่ไหมคะโอเคต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดการเปรียบเทียบจำนวนเต็มเดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบจำนวนเต็มดูนะคะกับการใช้แบบฝึกหัด5ข้อนี้เดี๋ยวนักเรียนลองทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ เรามาดูนะคะเขาให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะคะข้อ1 39กับลบ32 39มากกว่าหรือน้อยกว่าลบ32คะแน่นอนจำนวนเต็มบวกต้องมากกว่านะคะเราก็ใส่ไปเลย39มากกว่าลบ32ต่อไปข้อ2ลบ40เป็นไงคะมากกว่าหรือน้อยกว่า32คะ จำนวนเต็มลบ ต้องน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะใส่ลบ40น้อยกว่า32นะคะต่อไปข้อ3ลบ299กับลบ 3,000 เคยบอกแล้วจำนวนตัวเลขที่ติดลบมากค่ายิ่งน้อยเพราะฉะนั้นจำนวนที่ติดลบน้อยค่าก็มากนะคะเพราะฉะนั้น200ลบ299ก็จะ มากกว่าลบ 3,000 นะคะต่อไปข้อ4ลบ1กับลบ 1,000 โอ้ยอันนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะตัวนี้ติดลบมากแปลว่าตัวติดลบน้อยจะมากกว่านะคะลบ1มากกว่าลบ 1,000 ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อ5ลบ40มากกว่าหรือน้อยกว่าลบ2คะ ติดลบมากค่าก็น้อยนะคะน้อยกว่าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ให้นักเรียนไปทบทวนและศึกษาให้ดีนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ